หนูก็ไม่รู้
ไม่ลงแหละ
คุณอุ้ยที่พี่โทรไปถาม
ไปเปลี่ยนมายัง ไปเปลี่ยนมายัง
รู้ใช่ไหมรู้ว่าเป็นพี่ใช่ไหม
รู
<laughs> ไป้เปลี่ยนมาแล้ว เสียเมื่อวานก็เลยเสียเวลาไปทำเปลี่ยนแล้วก็ไปทำบัตรประชาชนไปทำ
ทีเดียวเลย
ไม่พี่รีบจะทำเนี่ยพี่อยากจะไปตรวจไตไงตรวจมะเร็งเต้านมปากมดลูกไง
จะได้ไปโรงพยาบาลเขา
เออ ก็น่ากลัวเหมือนกันเนาะโรงพยาบาลเราก็ไม่รู้ว่าไอ้นี่เนาะไปเสียเงินกับพวกโรงพยาบาลตำรวจไม่ดีกว่าเหรอ
ไปตรวจนี้ก่อนไปตรวจอันนี้ก่อนแต่ถ้ามันไม่โอเคเราค่อยไปตรงนู้น
มันเป็น เหรอ
คือเราไปตรวจเบื้องต้นถ้าไม่เป็นอะไรเราก็จบ
อ๋อ
แต่ถ้าเราเป็นต่อเราค่อยไปตำรวจ มันจะได้มาเบิกบริษัทได้แต่ถ้าไปตรวจแล้วมาเบิกบริษัทไม่ได้นะ อืม
แม้ก็ทำเร็วนะคุณอุ้ย
เรา เร็ว
เร็วมาก
แป๊บเดียวถ้าเราไปเองอะ
อืม อืม
เราถ้าไม่มีคนนะ
แล้วพี่ก็ลืมถามคุณอุ้ยนะว่าต้องถ่ายไอ้นี่บัตรประชาชนไหมพี่ก็ถ่ายไปสักห้าแผ่นเลยพอไปถึงจริงๆไม่ได้ใช้เลยโอ้โหก็เห็นที่บริษัทตอนเราเขียนกรอกข้อมูลอ่ะ
ช็อกโกแลต พี่อุ้ยนี่ซอสเลยค่ะ พอแล้วค่ะ
เราเอาบัตร
มะเขือเทศจ้ะ
ประชาชนใช่ปะล่ะ
อืม เพราะว่าต้องมาเทียบดูว่าเดี๋ยวเลขบัตรถูกไม่ถูกอ่ะ
เรียบร้อยดี อ๋อ
เพราะว่าเจ้าตัวไม่ได้เองถึงเวลาหน้างานเขาถามเดี๋ยวเราจะได้ตอบถูกว่า
อ๋อ
เลขบัตรเลขนี้นะ
เขาเร็วมากเลย พี่ไปแวบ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  ขอบคุณมากนะคะ
สบายใจแล้ว
โทรสอบ